คู่หู พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง Fandom
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราทั้งสองคนในรายการ Fandom นะคะ จากครั้งที่แล้วที่ทาง Official ของ BNK48 ได้มี Challenge ให้แฟนๆ เนี่ยได้ร่วมทำ ยังจำกันได้หรือเปล่า ก็คือเรื่องของ Main Song Challenge มี Coupling Song Challenge นะคะ ซึ่งในครั้งนี้ทีมงานของ บี เอ็น เค เขาก็มาอีกแหละ มอบภารกิจสำคัญนะให้กับเซนเตอร์คนใหม่ของเรา
คือน้องเจน
เจนค่ะเจนค่ะ <laughs> ก็น้องเจนนะคะจะมาแนะนำเพลงของ forty-eight Group ที่ชื่นชอบให้กับแฟนๆ นะไปลองฟังกัน
สวัสดีค่ะเจนเองค่ะ ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ อุ้มค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งมาไหม
<laughs> คือเขามีโจทย์ว่าให้น้องเจนแนะนำเพลงที่ชอบแล้วก็ challenge ต่อไปให้กับ member คนอื่นๆอีกหนึ่งคน ไม่ว่าจะอยู่ในวง BNK48 หรือ CGM48 แล้วคนที่ถูก challenge เนี่ยต้องมาแนะนำเพลงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ซึ่งเอาจริงๆนะตอนนี้ที่เราอัดกันอยู่ challenge นี้ก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ยังไม่จบ อือหือ
เราก็เลยขอคัดเฉพาะบางส่วนมาให้แล้วกันเนาะ อย่าถือโทษโกรธเราถ้าเราพูดไม่ครบทุกเมม
อืม ก็ก่อนที่จะเริ่มแนะนำเพลงที่น้องๆแนะนำกันมานะคะ ก็ขอเกริ่นก่อน คือเนื่องจากว่าเป็นเพลงของ forty-eight Group ใช่ไหม ก็หมายความว่าเป็นเพลงของทางต้นสังกัดญี่ปุ่นเขา ดังนั้นในระหว่างที่เราแนะนำเนี่ย ก็จะไม่ได้มีการเปิดเพลงประกอบนะ เพราะว่าเรา <laughs> ไม่น่าจะมีเงินถุงเงินถัง
อื
<laughs> จะโดนค่าลิขสิทธิ์เอานะคะ
ม ใช่
คือเราจะพูดอธิบายที่ที่แบบเราพอจะเล่าออกมาได้นะยังไงก็ลองเอาชื่อเพลงไป search ใน YouTube หรือว่า Spotify กันดูนะคะ ก็น่าจะเจออยู่เหมือนกันนะ อ่ะ มาเริ่มวันที่คนแรกที่ได้ภารกิจนี้มานั่นก็คือน้องเจนนะ เซนเตอร์คนใหม่ของเรา เจนแนะนำเพลงเนเกโกโตโนะโมชิกุสเละ
อื้อหือ
อืม สำเนียงได้ไหม ได้ไหม
ไม่รู้
<laughs> คือถ้าอ่านผิดขอ
พูดถูกก็พอ
<laughs> ถ้า ถ้า ถ้าแบบว่าอ่านผิดเนี่ย อ่านสำเนียงผิดเราขออภัยจริงๆนะ
เออ
นะคะ คือเพลงนี้เนี่ยเล่าเกี่ยวกับว่าถ้าเรานะมีเวทมนต์ แล้วขอให้ความฝันที่อยากได้เป็นจริง ก็คงจะทำให้มีความสุขมากแน่ๆเลย
โคตรไอดอลเลย
<laughs> ซึ่งเจนบอกว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่เจนอ่ะชอบมากๆ คือ น้องเนี่ยบอกว่าชอบทั้งท่าเต้นชอบทั้งเนื้อเพลงชอบทั้งทำนองนะคะเรียกได้ว่าชอบทุกอย่างเลยชอบท่าเต้นที่คล้ายกับตุ๊กตาแล้วก็คนที่เจนจะขอ challenge ต่อไปก็คือเจ้าเคสนั่นเอง
อืม ต่อกันที่น้องเคส
อืม
คนนี้เราต้องเกริ่นก่อนเลยว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่ตาม โฟร์ตี้เอท มานานแล้ว
อือหือ
ตามมาก่อนที่จะมี บี เอ็น เค ซะด้วยซ้ำ อืม ทำให้เราคิดว่าน้องเคสน่าจะเป็น member คนหนึ่งที่รู้จักเพลงของ โฟร์ตี้เอท Group เยอะมาก
ใช่
คือเคสเขียนไว้ว่าจริงๆแล้วมีหลายเพลงมากที่อยากแนะนำ แต่วันนี้ขอแนะนำเพลง Sayonara Crawl นะคะ เป็นเพลงที่น้องบอกฟังแล้วก็นึกถึงทะเล นึกถึงบรรยากาศหน้าร้อนขึ้นมาในหัว เพราะมันเป็นแบบ
อืม
เอ่อ ซิงเกิลที่ สามสิบแปดเนาะ
อยากเปิดให้ได้ฟังแต่ไม่สามารถจริง
ไม่ได้ตื้อดื้อ ตื้อดื้อ ตื้อดื้อ ตื้อดื้อ
ๆอ่า
ได้แค่นี้
หลายๆคนน่าน่าจะเอ๊ะเอ๊ะมันคุ้นๆนะอะไรแบบนี้
เออ อ่า ก็เป็นซิงเกิลหลัก ซิงเกิลที่ สามสิบเอ็ด ของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ที่ออกในช่วงซัมเมอร์นะคะ ชุดใน เอ็ม วี ก็จะเป็นชุดบิกินี
ว้าวสดใสแซ่บซ่า
่ มันไม่ได้ซับซ่าขนาดนั้น มันก็แบบกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเออ
น่ารักอ่ะ เออใช่บิกินี่น่ารักน่ารัก
แต่แบบหันมามองที่ประเทศไทยของเรา BNK48 คงทำแบบเขาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ได้
คือเราคิดภาพก็น่าจะเป็นกางเกงขาสั้นอ่ะเสื้อกล้ามหรือว่ามีเสื้อเชิ้ต
อืม เสื้อคลุมอะไรไป
เออไว้หน่อยๆประมาณอย่างนั้นแหละนะอ่ะคนต่อมาที่ได้รับ
อืม
challenge จากน้องเคสก็คือคุณไข่เพลงที่คุณไข่แนะนำ Valentine Kiss
อืม
อ่ะจะบอกว่าเราอ่ะไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนเลยซึ่งคุณไข่ก็มีการเขียนบรรยายที่มาของเพลงไว้ได้อย่างดีมากๆเลยนะคะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยดั้งเดิมเป็นเพลงที่อากิพีแต่งให้นักร้องหญิงชาวญี่ปุ่นร้องนะแล้วก็เป็นเพลงที่ชาวญี่ปุ่นเขานิยมเปิดฟังกันมากๆโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ต่อมาเพลงนี้เนี่ยก็บอกว่าถูกนำมาใช้กับยูนิตพิเศษอ่ะนะวาตาริโกกะฮาชิริไต
อืม ค่ะ
อืม
ชื่อยูนิต อืมยาวมาก
ชื่อยูนิตใช่ใช่โดยมีการปรับเปลี่ยนดนตรีให้มีความสดใสแล้วก็เพิ่มท่าเต้นที่มีความน่ารักมุ้งมิ้งเข้าไปนะคะทำให้เพลงนี้กลายเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้กับคนดูมากๆนะแล้วก็คุณไข่เนี่ยบอกว่ามีท่อนหนึ่งที่ชอบมากที่สุดอ่าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยนะก็คือประมาณว่าช็อกโกแลตที่แสนวิเศษนั่นคือริมฝีปากของฉันฟังแล้วแบบเอ้ยจั๊กจี้หัวใจอ่ะ <laughs> ขนลุกหน่อย
มัน มันก็มีความแบบว่าติดเรทนิดนึงในสไตล์ไอดอลญี่ปุ่น
ๆอืม น่ารักน่ารัก
เออ คือถ้าคนไทยเอามาทำก็
อาจจะขมวดคิ้วนิดนึงอ่ะ
อาจ เอ่ออาจจะต้องแปลให้มันแบบ
เออต้องมีขมวดคิ้วว่าอืมอะไรอ่ะอะไรเงี้ย
สละสลวยกว่านี้อืม
ใช่
ก็จริงๆพอไปดู เอ็ม วี มาเป็นแบบเพลงที่แบบน่ารักมุ้งมิ้งสไตล์ไข่มุกเลยแหละ
อือหือ
คือใน เอ็ม วี เขาเป็นเหมือนโรงงานทำช็อกโกแลต
อืม
โดยที่มี member ใน unit นั้นน่ะเป็นพนักงานในโรงงาน
ค่ะ
เออทำนองก็มีความน่ารักกุ๊กกิ๊ก คือแบบแอบคิดว่าเพลงนี้อ่ะน่าจะเหมาะกับ unit มิมิกุโมะของ BNK48 เหมือนกันนะ เออถ้าเอามาทำก็คงจะแบบ
เฮ้ย ไม่แน่นะไม่แน่นะ
ดีอ่ะ
เออ ไม่แน่
คุณไข่ต้องแบบ
ไม่แน่ เออ ต้อง ต้องมีบ้างแหละ
<laughs> เออ
เออ จริงๆแบบ เอ้ย ต้องมีมูลนะเนี่ยเลยเพลงนี้มาเนี่ย
อืม
Valentine Kiss เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
รอรุ้นนะคะ
อืม โอเค เดินหน้าต่อมาที่ปันค่ะ คนถัดมา
ค่ะ
น้องแนะนำเพลงที่ชื่อว่า ฮากิโมโนโตะ พูดถูกไหม ฮากิโมโนโตะคาซาโนะโมโนกาตาริ
อืม
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าเรื่องเล่าของรองเท้ากับร่ม
โอ้จะบอกว่าพอเป็นชื่อภาษาไทยอ่ะ
อืม
มันก็มาแนวญี่ปุ่นจริงๆนะ
ใช่
เออ
โมโนกาตาริ
อืมอืมอืมปั๊ม
ได้ยินบ่อยๆมันแปลว่าเรื่องราวหนูไปหามาแล้ว
อืมถูก อ่าเออ
เออ
ใช่เราได้ยินบ่อยจริงๆโมโนกาตาริ
คือ ฮา ฮากิโมโนะแปลว่ารองเท้าโตะแปลว่าและ
อืม
คาซาโนะแปลว่าร่ม
อือหือ
อ่า ก็เลยเป็น
ปึกนะคะปึกข้อมูล
เรื่องเล่าของรองเท้ากับร่ม
อืม
อืม เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆเลยเกี่ยวกับมิตรภาพ เอ่อ ของคุณยายสองคน
ค่ะ
ที่แบบมีความสุขเบ่งบานจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต ใน เอ็ม วี ทำได้ดีแล้วก็ลึกซึ้งมาก มีคุณยายคนนึงขายรองเท้าเนาะคุณยายอีกคนนึงขายร่ม
ค่ะ
ซึ่งปันบอกว่าตอนที่ได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรก รู้สึกชอบตั้งแต่ตัวเมโลดี้ เพราะว่ามันเป็นเปียโนบรรเลงตอนต้นอืม บวกกับทำนองที่สามารถเข้าใจแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย
อืม
เหมือนเป็นเพลงที่แบบแต่งมาเพื่อเล่าเรื่องเรื่องนึง
อือหือ
อืม แล้วก็ใน เอ็ม วี จะเป็นการใช้ภาพการ์ตูนที่นักเขียนเขาวาดเอามาทำเออ
อืม
เป็น เป็นแบบภาพเคลื่อนไหว
ถูกทำขึ้นมาโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ แล้วน้องก็บอกว่าเพลงเนี้ยอาจจะเป็นเพลงที่ไม่ค่อยมีใครเคยฟัง เลยอยากจะใช้โอกาสนี้ในการแชร์ให้ทุกคนแบบไปลองฟังกันดู อ
อืมจริงๆไม่แน่อาจจะได้ยินน้องเล่นเพลงนี้จากคาลิมบ้า
ืม อ่า
ช่วงนี้เห็นเด็กๆจะฮิตคาลิมบ้าอยู่
อืมอืมอืม
อืมหลายคนเลยเนาะ ก็ปันจ๊ะ พี่อยากได้ยินเพลงนี้จากคาลิมบ้าจังเลย
<laughs>
ไม่รู้น้องจะฟังรายการเราหรือเปล่า
เออ เออ
เออ อ่ะ คนต่อไป ปันท้าไปที่เจ้าฟอนต์ อืม แต่ว่าขอเสริมอีกนิดนึง ก่อนที่เราจะมาใน อี พี นี้เนี่ย ที่เรามาเล่ากันเนี่ยนะคะ ก็เราสองคนเองก็ต้องเปิดฟังเพลง หาคำแปลกันก่อนนะ ก็เลยไปเจอว่า Facebook ของทางจิตเวชรามา ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยนะคะ เขาก็ได้แชร์เพลงนี้ไว้เหมือนกัน เพลงที่ปันชอบนี่แหละ
อืม
นะคะ เมื่อปี สองพันสิบห้า
ใช่
นะ ซึ่งก็มีคนมากดไลค์ แล้วก็มีการคอมเมนต์เยอะมาก เพราะว่าอะไรเสียงเพลงจะช่วยเยียวยาจิตใจของคนเราได้มากจริงๆนะ
ไปสู่ดินแดนแส นวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดเมืองที่ต้องไปมาร้องร้องเพลงมาร้องกันเถอะไปให้เจอกับจุดหมายไปสู่ดินแดนแสนวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดเมืองนี้ฉันจะพาเธอไปนั่งขับรถรถยนต์ของหัวใจ ไปสู่ดินแดนแสนวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดเมืองที่ต้องไปไม่ช้าไม่นานรอฉันได้หรือเปล่าแม้เส้นทางจะไกลแค่ไหนไปสู่ดินแดนแสนวิเศษเจ็ดสิบเจ็ดเมืองนี้แล้วสักวันจะต้องไปให้ครบทุกที่ในเมืองไทย พร้อมรอยยิ้มคนไทย
เอาล่ะ มาต่อกันที่ฟอนต์นะคะ ก็เป็น member ที่รีบรับคำท้าจากรุ่นพี่กันเลยทีเดียว
อืม
นะ แล้วก็บอกว่าพี่คะหนูไม่สามารถเลือกได้แค่หนึ่งเพลง คือฟอนต์เนี่ยเลือกมาให้ถึงสี่เพลงด้วยกันนะคะ นั่นคือ Baby Baby Baby
<laughs>
อันนี้ใส่ทำนองเอง ชื่อเพลงเขาคือ Baby Baby Baby
เดี๋ยวคุณอุ้ม คุณจะคุณจะมา baby baby แบบ Girls' Gen ไม่ได้
เอาเหรอ
baby baby baby
Baby Baby Baby อะไรเนี่ย เออ นั่นแหละเพลง Baby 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 นะคะ แล้วก็ ซึกิโตะ มิสุกามะมิ นะคะ แล้วก็ Hashtag สุกินันดะ รวมถึง จิวารุเดส ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
น้องฟอนต์เขียนบรรยายเหตุผลที่ อ่า ชอบแต่ละเพลงไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะ แต่ว่าเราอ่ะขอลงรายละเอียดแค่หนึ่งเพลงนะคะ นั่นก็คือ ซึกิโตะ มิสุกามะ เดี๋ยวนะ มิสุกากามิ เออ นะคะ ส่วนอีกสามเพลงเนี่ยคิดว่าน่าจะมีคนเคยได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะ ซึ่ง อ่า ซึกิโตะ มิสุกากามิเนี่ย แปลเป็นไทยว่า อันนี้ให้ฟังเลยนะ ดวงจันทร์และเงาสะท้อนจากน้ำ
อืม
คือแปลออกมาแล้วคือแบบ มันเป็นญี่ปุ่นอีกแล้วอ่ะ
มันคือดวงจันทร์และน้ำที่สะท้อนกัน
คือ ตอนเนี้ย ถ้าจินตนาการเราคิดถึงแบบเป็นหนังสือเรื่องนึงอ่ะ
อืม
เออ แล้วคือเราคิดภาพปกออกเลยอ่ะเออ
อืม
ดวงจันทร์และเงาสะท้อนจากน้ำ คือเป็นเพลงเดี่ยวของทีม A stage ที่เจ็ดนะคะ ที่ยุยฮังหรือว่าโยโกฮาม่ายุยเนี่ยได้ร้องเอาไว้ด้วย
น้องบอกว่าเพลงเนี้ยน้องได้ยินครั้งแรกตอนงานคอนเสิร์ต Asia Fest in Bangkok
อืม
อืมซึ่งมันจะเป็นการแสดงระหว่างวงพี่ โฟร์ตี้เอท Group ในทุกๆประเทศ แล้วก็มี บี เอ็น เค เป็นเหมือนเจ้าภาพอะเนาะเพราะจัดที่บ้านเรา
จำได้หรือเปล่างานปีที่แล้ว
จำได้
อืม
อ๋อถามคนฟังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถามคนฟังสิฉันไม่ถามเธอ
อ๋อ หนูอะจำได้อยู่แล้ว
<laughs>
ซึ่งเพลงนี้ก็ถูกเอามาแสดงในงานคอนเสิร์ตในวันนั้น โดยมีการเชิญมิยงมุไคจิ หรือที่เราเรียกกันว่ามิยงโซคันโตคุคนปัจจุบันของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท มาร่วมร้องกับยุยฮังด้วย
อืม
ทีนี้พูดถึงคำว่าโซคันโตคุ บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ขอขยายความ
อืม
คำว่าโซคันโตคุเนี่ยมีความหมายว่าผู้จัดการทั่วไป
อือหือ
จะเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่าง member กับทีมผู้บริหาร ซึ่งเขาก็จะคอยรับฟังปัญหาแล้วก็ พาแบบ คือนำไปสู่การแก้ไขอะพาแบบช่วยแก้ไขได้เออซึ่งในลึกๆแล้วอ่ะคือเขาคือคนที่แบก
อืม อือหือ
โฟร์ตี้เอท Group ไว้ทั้งหมด
อืม
เออแล้วก็ทำให้โซคันโตคุมีได้แค่หนึ่งคนคนเดียวเท่านั้น
อืม อือหือ Only
ตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่ก่อตั้ง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท มาเนี่ยก็มีโซคันโตคุทั้งหมดสามคนอืม
อืม
จำกันได้ไหมว่ามีใครบ้าง
ต้องจำได้
ต้อง
คนนี้คือแบบคนแรกคนเดียวเลยจริงๆนะสำหรับทากามินะนะคะ
ต้องจำได้เนาะ อืม
หรือว่าทากาฮาชิมินามิ
อืม
กัปตันวงคนแรกของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท
อืม
สุดยอดนะคะ แล้วก็คนที่สองก็คือยุยฮังนะ แล้วก็คนปัจจุบันก็คือมิองมุไคจิ
คนปัจจุบัน
หรือว่ามิองนั่นเอง
อืม
นะคะ ซึ่งน้องฟอนเองเนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงช้าเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆ คือเมื่อไหร่ที่ได้ฟังเพลงนี้ก็จะเหมือนแบบตกอยู่ในภวังค์
อืม
รู้สึกอินตามมากๆนะคะ อันนี้น้องบอกเอาไว้นะ มากันที่ member คนถัดมานะคะ คนที่ถูกน้องท้าต่อนั่นก็คือพี่แก้วของน้องๆนั่นเองนะคะ คุณครูแก้วนะ
เราก็ต้องเรียกพี่แก้วถึงแม้น้องจะเป็นน้องเราชิน
<laughs> แก้ว แก้วแนะนำเพลงมิกิกาตะ เอาแบบสั้นๆเลยนะ
อืม
มิกิกาตะนะคะ น้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ปูเป้แนะนำให้ฟัง เพราะตอนนั้นแก้วเองเนี่ยกำลังหาเพลงที่มี intro ที่เป็นเปียโนโซโล่อยู่
ด้วยความที่แก้วเป็นนักนักเปียโน
ถูกต้องเออ
เออ
แล้วก็จริงๆเป้เนี่ยก็คือแนะนำอีก โอ้โห หลายเพลงเลยที่เพราะแต่ว่าแก้วบอกว่าชอบ เอ่อ มิกิกาตะมากที่สุด เพราะว่าทั้งเมโลดี้แล้วก็ความหมายของเพลงคือดีมากจริงๆนะคะ ซึ่ง เอ่อ ชื่อเพลงเนี่ยก็มีความหมายแปลเป็นไทยว่าไหล่ขวา
โอ้โห
ไม่ซับซ้อนเอาแบบตรงๆไหล่ขวา
ก็เข้าใจแล้ว
ความหมายของเพลงเนี่ยประมาณว่าไม่ว่าจะเมื่อไหร่ เมื่อใบหน้าของฉันได้ซบลงที่ไหล่ของเธอ ความกังวลก็จะเลือนหายไป ได้พบกับความสุขและเหมือนหัวใจของฉันได้หยุดพัก แม้ว่าจะไม่สบายอยู่ ก็รู้สึกผ่อนคลายได้เสมอ ในเวลาที่ฉันพลาดไป แค่มีเธอที่รับฟังเสียงจากคนอย่างฉัน ก็เพียงพอแล้ว
อ้าวหลับแล้วนะตอนนี้
แค่ชื่อเพลงไหล่ขวา
อืม
แล้วคือความหมายมันไม่ได้แบบซับซ้อนเลย คือแบบเป็นความหมายที่ลึกซึ้งมากจริงๆ ไหล่ขวามันมีอะไรเยอะมากกว่าที่เราคิด
ก็แบบพักพิงจิตใจ
เออเป็นที่พักพิงอะไรแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยเออ พูดถึงปูเป้ไปแล้ว
อืม
พี่แก้วก็ท้าต่อเลยจ้ะ
ซะเลย
ให้เป้จ้ะ <laughs> คือเป้ก็แบบเหมือนคล้ายๆน้องเคสเป็นอีกคนนึงที่รู้จักเพลงของ โฟร์ตี้เอท Group เยอะมากการันตีจากที่แก้วพูดเมื่อกี้เพราะว่าไม่ใช่เพลงเดียวที่เป้แนะนำให้แก้วฟัง
ค่ะ อืม
นะคือเยอะขนาดไหน น้องบอกว่าใช้เวลาคัดเลือกสามชั่วโมง แต่ว่าไม่เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเออสามชั่วโมง
เยอะมากเออและนานมาก สามชั่วโมงแสดงว่าคือมันเยอะมากจริงๆแหละ
เยอะมาก บอกว่าคัดมาแล้ว คัดมาได้ห้าเพลงจ้ะ
คือตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด
เออ
ขอละอ่ะห้าเพลงนี้แหละ
ห้าเพลงนี้มีอะไรบ้าง
อืม
เพลงแรกอันเนี้ยคือแบบพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ขอแปลเป็นไทยเลยละกัน แด่เธอหนึ่งใน เจ็ดจุดสี่ พันล้านคน
คือทำไมต้อง เจ็ดจุดสี่ พันล้านคน เออ อันเนี้ยแบบสงสัยมาก
ประชากรญี่ปุ่น
อ๋อ อันนี้อ๋อจริงๆนะ อันนี้ไม่รู้
อืม อ่ะ เพลงที่เดี๋ยวเดี๋ยวลงรายละเอียดอ่ะเพลงที่สอง
อ่าโอเคจ้ะ
Chain of Love นะคะ เพลงที่สาม Pioneer เพลงที่สี่ Sayonara The Overlook โอ้ย ยากอ่ะ
โอวารุวาเกะจันไนจาไน
เออ ประมาณนั้น แล้วก็เพลงสุดท้ายคือ Better ค่ะ
อืม
อ่ะ ขอพูดแค่สองเพลงแล้วกันนะเพราะถ้าพูดห้าเพลงมันจะแบบ
ได้จ้ะ ชื่อมันจะผิดไปเรื่อยๆนี่แหละ
เออ
เพราะว่าเราก็ไม่ถนัดภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ย
อ่ะ มาถึง เจ็ดจุดสี่ พันล้านคนของเราค่ะ
จ้ะ
เป็นเพลงของ เอช เค ที โฟร์ตี้เอท ย้ำชื่อเพลงภาษาไทยกันอีกทีนึง แด่เธอหนึ่งใน เจ็ดจุดสี่ พันล้านคน เป็นซิงเกิลที่เจ็ดนะคะของ
อืม
เอช เค ที มันเหมือนเป็นเพลงขอแต่งงานอะไรประมาณนั้นน่ะ
ก็คือแบบความหมายตามชื่อเพลงที่แปลมามันก็ใช่ไง
เออ
เธอคือหนึ่งใน เจ็ดจุดสี่ พันล้านคนที่ฉันเลือก
เออ
เออ
เออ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 ทำไมคิดไม่ได้วะ
ความหมายดีขนาดไหนอ่ะ
คิดได้แค่ประชากร
ขอยี่สิบค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหลังไมค์
<laughs>
อ่ะ เพลงนี้นะคะ มี center คือ คาโดมะ ฮารุกะ หรือที่เราเรียกกันว่า ฮารุปี้นั่นเองซึ่งตอน
อืม
ณ ปัจจุบันนี้เขาแบบได้ graduate ออกจากวงไปแล้ว
ค่ะ
เป็นแบบเพื่อนสนิทเชอปาง
อืมฮารุปี
เออ ฮารุปี้
้
เขามาไทยเขาก็มาหาเชอ เชอไปญี่ปุ่นก็ไปหาเขาอืม
ไปหาเขา
นะคะ เป้บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเร็วนะ แต่น่ารักมาก ดู เอ็ม วี แล้วขนลุกยิ้มตามตลอด มีความหมายแบบว่าเขินนะ คือมันดี คือเราก็ไปดู เอ็ม วี มาแล้ว คือแบบ คือตอนขอแต่งงานก็ดี แต่ดียิ่งกว่าคือผู้หญิงที่ถูกขอแต่งงานใน เอ็ม วี อ่ะ โดนซัสซี่ลากไปกอดจ้า <laughs> แบบ
คืออิจฉา
อิจฉา
เออ แค่นั้นแหละ เออ คือจะบอกว่าอิจฉานั่นเองนะคะ
ดี
มา ต่อกันที่เพลงที่สอง
อืม
Better นั่นก็คือเป็น อ่า คือ Better เนี่ยเป็นเพลงของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท เพลงนี้เราไม่เคยฟังมาก่อนเลย ไปดู เอ็ม วี มาเหมือนกัน
อืม
ดีอีกแล้ว ดีตามที่ปูเป้บอกเลยนะคะ ซึ่งเป้บอกว่าเพลงนี้คืออยู่ในซิงเกิลที่ ยี่สิบหก นะ ของ เอ เค บี โฟร์ตี้เอท นะคะ แล้วก็เป็นเพลงจบการศึกษาของชิมาซากิ ฮารุกะซัง
อืม
ใครกัน
พารุรุ
ถูกต้องนะคะ ซึ่งพารุรุนั้นเป็นคามิโอชิของเป้ด้วยนะ เพลงนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ได้เพื่อนร่วมรุ่นเก้ามาร้องด้วยกัน
อืม
ประมาณว่าอันนี้แปลความหมายนะคะ ขอแค่เธอมีความสุขมากขึ้น ได้ไปในทางที่ฝันเป็นตัวของตัวเองต่อไป ฉันเองเนี่ยก็จะคอยมองเธออยู่อย่างเงียบๆ อยู่แบบเหมือนกับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ่ะ
อืมอืม
เออ ซึ่งท้าย เอ็ม วี เนี่ยก็จะมีการนำ costume ของซิงเกิลที่พารุรุเป็น center มาตั้งโชว์ด้วย นี่ขนาดพูดไปนี่เราก็ขุนลุกเลยนะ
ขนล ก อืม
เออ แล้วก็แบบต่อมาเนี่ยเป้ก็มีการส่งต่อความหนักใจ ในการเลือกเพลง
อืม
ให้กับคนที่มาติดตามเพจของเป้เยอะมาก ได้เป็นแฟนตัวยงด้วย
อันนี้ขำ
อันนี้ก็คือกัปตันวงนั่นเองนะคะคุณเชอปราง
เออ คุณเจอปางนะคะ คือเจ้าตัวเนี่ยได้ออกตัวเบาๆค่ะว่าเป็นคนที่ฟัง เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด ซะเยอะ
อืม เชอจะหนักไปทาง
อ่า
เอ็น เอ็ม บี
ใช่ แล้วก็ส่วนใหญ่แบบที่ได้ฟังก็จะเป็นซิงหลักของทุกๆวงที่อยู่ใน สี่สิบแปด เนี่ยแหละ เพลงร้องก็จะฟังบ้างปะปาย
อืม
แต่อาจจะมีแบบเพลง theater บ้างนิดหน่อยถ้า
อืม
มีแหล่งที่มาให้ฟังเพราะเพลง theater ต้องแสดงอยู่ใน theater เท่านั้นเออไม่ได้มีแบบออนไลน์ออกมาให้เราฟังขนาดนั้น
ถูกต้อง ใช่
คือจะบอกว่าคนจริงเขาจะไม่เลือกเพลงเดียวค่ะ
<chuckles>
เขาจะยอมแพ้กับเกมนี้ <laughs> คนที่สามนี่ยอมแพ้นะคะ
อ่ะ
คือเชอปางนั่นเอง เลือกมาหลายเพลงอยู่เหมือนกัน
ไม่รู้ใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง
อันนี้ไม่ได้บอกไว้
เป้สามชั่วโมง เชอกี่ชั่วโมง
เชอบอกว่าเลือกมาเท่าที่แบบคัดได้แล้วเท่านี้คือสิบกว่าเพลง
ตัดใจไม่ลงไง ชอบเยอะเหลือเกินนะลูก <laughs>
คือมันมีทั้งเพลงที่แบบน้องเคยใบ้ไปแล้วตอน วี ที อาร์ใช้ใช้คำว่า
อืม
วี ที อาร์ ได้ปะ
ถูก
วี ที อาร์ ตอนเลือกตั้งครั้งที่สอง
เมียว
กับ ที่มาเป็นแต่ละเพลงแต่ละเพลงที่แบบเอาลิงก์มาแปะให้ใหม่เนี่ย ก็รวมแล้วก็สิบกว่าเพลง
อืม อืมเยอะจริง
คนจริงจ้ะ ทีทีนี้เพลงที่หนึ่งในใจ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะสามร้อยหกสิบห้าวันกับเครื่องบินกระดาษ
ถูกต้อง
ก็เหตุผลก็คือซายาเน่เป็น center
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็คือแบบในสมัยที่เขายังเป็นไอดอล สี่สิบแปด อยู่ ก็เขาก็คือคามิโอชิของเชอ
อืม
เออนะคะ ได้เขาเขาเป็นคนร้องนำเพลงนี้แหละเป็นเพลงความหมายดีๆ
อืม
ทุกคนน่ะเคยฟังอยู่แล้วแหละอืมแล้วก็เป็นเพลงที่เปิดฟังทุกเช้า
ใช่ ใช่ เชอบอกว่าเปิดทุกเช้าเลยตื่นมาก็เปิดต้องฟังเพลงนี้แหละก่อนที่จะออกไปทำงานหรือออกไปเรียน
ทุกเช้าเลยใช่ เป็นเพลงชาติโดนอะไรนะ รูมเมทแซวว่า
<chuckles>
นี่เพลงชาติของเชอใช่ไหม เปิดฟังทุกเช้าก่อนไปเรียนเออ
อืม ก็เห็นบอกว่าจริงๆก็มีเพลงอื่นที่ชอบอยู่เหมือนกัน น้องก็เกริ่นๆในคลิปอย่างที่บอกไปนะคะ
อืม
แล้วก็จริงๆมันมีอีกเพลงนึงด้วยนะ อันนี้เราก็ชอบ ทุเรียน
อืม อืมอืมอืม
คือแบบตอนแรกอะไรอ่ะ
ตื้อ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 
เพลงอะไรเพลงทุเรียน
ตื้อตื้อ
เออ แต่ก็แบบ มันก็ดูน่ารักดีนะถ้าแบบ
อืมเพลงเนี้ย
มี
ถ้าเอามาทำอ่ะ Mix มันนะ
ใช
แต่ไม่รู้จะดังหรือเปล่า
่
คือมันจะเหมือน เจ็ดสิบเจ็ด ที่แบบมีการ mix เป็นของตัวเองเลยเออ
เออก็ต้องมีการ train ก่อนเออ
เออ
เราก็รอลุ้นอยู่
อืม
เออถ้ามันได้เนี่ย เราว่ามันจะสนุกมากๆเลยสำหรับการยิง mix นะคะ ของเหล่าโอตานะ ของเราเหล่าแฟนคลับนี่แหละนะ
อืม
แล้วก็อีกเพลงที่น้องอยากพูดถึงนั่นก็คือโบกุตเตะไนเจโย
อืม
นะ ของ เอ็น เอ็ม บี สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็เป็นซิงเกิลจบการศึกษาของไซยาเน่นั่นเองนะคะ หรือว่ายามาโมโตะไซยากะซังนะ ซึ่งเขาก็ออกจากวงมาเกือบสองปีแล้วนะคะ
อืม
เอ็ม วี นี้เนี่ยมี member เข้าฉากถึง เจ็ดสิบเอ็ด คน
อืม
ก็คือ member ทุกคนในวงณตอนนั้นเออ
ณตอนนั้น อืม
คือฉากเต้นก็ใช้โดรนในการถ่ายทำ ซึ่งเชอบอกว่าแบบเชอดูครั้งแรกเชอร้องไห้เลยอะ
อืม
แต่ว่าก็มีความสุข
อืม
ก็งงๆนิดนึง
ไม่งงเข้าใจ
แต่แต่ก็เป็นแบบเขาเรียก มันก็เคยมีความสุขจนแบบต้องหลั่งน้ำตา
มันเป็นความยินดีที่เขาได้ออกไปใช้ชีวิต
ใช่ไหม
ในสิ่งที่เขาชอบเขาก็ไปเป็นนักดนตรีจริงๆที่ไม่ใช่ไอดอลเออ
อ่า จริง เพราะว่าคือมันเหมือนกับจริงๆก็ไม่อยากให้ไป แต่ถ้าเธอไปแล้วเธอมีความสุข
อืม
ฉันก็โอเค
เราเขาก็ยังติดตามกันได้อยู่
อะไรประมาณนี้แหละ ถูกต้อง
ปัจจุบันก็คือเนก็ follow ไอ จี เฉยแล้ว
โอ้กรี๊ดแตกไปเลย ไม่รู้ว่านอนแบบนอนไม่หลับไปกี่วัน เราก็แบบ
เออ
โอ้ย ดีใจด้วยเชอ
อืม
ดูสิ คามิโอชิมาแบบว่า follow ด้วย
แล้วก็เป็นเชอเป็นประเภทแบบว่า โพสต์หรือรี repost อะไรของเขาใน ไอ จี Story แล้วก็จะไม่แท็กเขานะ
อืม
ก็จะไม่แบบแสดงตัวตนเออ
เขินอายขออยู่เงียบๆคนเดียวดีกว่า เป็นไงล่ะ
เออ
แต่สุดท้ายวันนั้นเราจำได้
สู่ขิดนั่งเขียนในแอปว่า สู่ขิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ คือจะไม่ให้รู้ได้ยังไงอ่ะ วันนั้นที่ไลฟ์อ่ะ กับรุ่นพี่อ่ะ
ก็มียุยหังอะยุยหังไปบอก
แล้ว แล้วขิงของขนาดนั้นน่ะ
<laughs>
ทุกอย่างมีแต่ไซยาเน่
เออ
เออ นะ
อ้าว โอ๊ย นอกเรื่องซะเยอะ
อุ๊ย
ลืมเลย
อ้าย
บอกว่าที่เชอเขียนแนะนำเพลงเอาไว้อ่ะ คือก่อนจะจบแคปชั่นอันนั้นอ่ะ น้องก็ทิ้งปอลอไว้ อันนี้เป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นกิมมิคของเชอ
กิมมิคเออ กิมมิคของเชอที่ต้องมีแบบปอลอจุด
อยู่แล้ว
เออ น้องเขียนว่าใครอ่านมาถึงตรงนี้
อืม
กดลิงก์ไปดูมาทุกเพลงที่นำเสนอไปก็ขอบคุณมากนะคะ วันนี้คุณได้รู้จักเพลงที่เชอฟังบ่อยๆเพิ่มอีกหนึ่งเสร็จแล้ว
อืม
และเนื่องด้วยทางเราค่ะ รักเชอปางยิ่งกว่าสิ่งใดนะคะ
นั่นแน่ อันแน่
ก็มีการก๊อปชื่อเพลงภาษาอังกฤษที่น้องได้เขียนเอาไว้นะคะ ไป search เพื่อหาคันจิใน Google ค่ะ
พยายามแค่ไหนคิดดู
เพราะ เพราะว่าเราเอาชื่อเพลงภาษาอังกฤษไปหาใน Spotify มันไม่ขึ้น
อืม
เออ แล้วจะให้เราไปนั่งไขอ่านคันจิอ่านภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ออกมันไม่ได้ไง
ต้อง
ก็ไปหาใน
อืม
Google ก่อน แล้วค่อยก๊อปมาวางใน Spotify แล้วก็ทำเป็น playlist ว่าแบบ Cher's playlist นี่
นี่ พลอยเขาไม่ธรรมดาจริงๆคุณผู้ฟังดิฉันยังจะต้องไปขอ
<laughs>
copy playlist ของเขามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ playlist ให้
<laughs> เออนะก็เห็นบอกว่าถ้ามีเวลาเพิ่มจะเอาเพลงที่น้องๆ member คนอื่นแนะนำมาเพิ่มลงใน playlist ด้วยจริงๆมันก็ฟังเพลินๆไปอยู่นะแล้วก็
ใช่ ถูกคือคือมันก็มีบางเพลงที่เราแบบมีอยู่แล้วเออบางเพลงที่แบบโอ้ไม่เคยได้ยินเลยอย่างเพลงคุณยายคุณยายรองเท้ากับร่มอย่างเงี้ยเออเอออันเนี้ยแบบเออน่าสนใจ
เออ เออเออเออ ลองไปฟังดูนะคะแล้วก็ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นว่า
อืม
โฟร์ตี้เอท Group เนี่ยให้ความสำคัญกับบทเพลงเป็นอย่างมากจริงๆนะ member ที่ได้รับความนิยมสูงเนี่ยทาง Official เขาจะแต่งเพลงแล้วก็ยกซิงเกิลนั้นให้เป็นเพลงจบการศึกษา
อืม
อันนี้ของญี่ปุ่นนะก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติ member คนนั้นมากๆนะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ไม่แฟนคลับหรือว่าโอตา
ไม่ได้อยากให้เกิดบ
เออไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นบ่อยๆนะทีนี้เราก็แชร์เพลงที่
่อยๆอ่ะ เออ
member แนะนำกันมาเยอะแล้วคนฟังล่ะคุณผู้ฟังล่ะคะชอบเพลงไหนของ โฟร์ตี้เอท Group บ้างแนะนำให้เราฟังด้วยก็ได้นะ
Fandom คู่หู